แก้วแซ่ซิงพร้อมกับเจ้าสถาโคสินกลุ่มสอง ปากันเกมเขาเขาใส่บาตรเราเนอพร้อมกับพ่อแม่พี่น้องศรัทธาที่ว่ากันมาห่มกินห่มตัน
ตอนนี้ไปจะแม่นกล่าวถวายทาน ของกินของตานเครื่องใส่บาตรเด้
ถึงในรัฐและต่างรัฐทุกท่าน
อพี่น้องเด้ออนุโมทนาสาธุนำกันขั้นต่อไป
วันนี้บาทของเรามีเก่าหน่วยอันประธานกรรมการบนเราต่างไว้อยู่ตั้งข้างวิหารที่
นำพาเลย พราหมณ์ ผู้สร้างเว้าพราหมณ์ผู้สร้างว่าก็คือ
สำหรับพ่อแม่พี่น้องศรัทธาที่อยู่ในมือก็ที่ที่เข้าใจกันดีอยู่เขาปากันต่อแถวไปทางหลังพระเจ้าหลวงหัน
ขนานหนุ่มเด้ อ
สำหรับพ่อแม่พี่น้องศรัทธาที่มามาจากต่างรัฐต่างเมืองบ่เคยมาหันนี่ก็ หลังจากเอากล่าวถวายทานแล้วเอาที่ไหนปากัน ต่อแถวไปทางข้างตั้งคุณเนอะต่อแถวไปทางคุณเราออกไปทางหลังพระเจ้าหลวงพี่เราออกไปทางข้างวิหารนี่เราไปใส่บาตรบาตรของเรามีเก่าหน่วยนะ กับเตรียมเข้าใส่บาตรเขาที่ได้กล่าวถวายทานเข้าใส่บาตรเป็นโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุ อิมานิ
สาธุ อิมานิ
มะยังพันเต
มะยัง ภันเต
สุจินัง
สุทินัง
วาตเมตานัง
วัตเมธานัง
ตานังเม
ทานังเม
ปริสุทธัง
ปาริสุทธัง
อาสวะ
อาสาวะ
ขายาวหัง
ขยาวหัง
นิพพานา
นิพพานะ
สังฆาตังโหตุ
สังฆาทังโหตุ
อนาคเตกาเล
อนาคเตกาเล
วัตถุทาน
วัตถุทาน
ที่พวกข้าน้อยทั้งหลาย
ที่พวกข้าน้อยทั้งหลาย
ได้หือตานี
ได้เหตุตันนี้
ขอจงเป็น
ขอจงเป็น
วัตถุทาน
วัตถุทาน
อันบริสุ
อันบริสุทธิ์
ทธิ์ ถึงความสิ้นไป
ถึงความสิ้นไป
แห่งอาสวะกิเล
แห่งอาสวะกิเลส
ส เครื่องดองสันดาน
เครื่องดองสันดาน
และขอจงถึง
และขอจงถึง
ซึ่งพระนิพพาน
ซึ่งพระนิพพาน
ในอนาคตกาล
ในอนาคตกาล
เบื้องหน้านั้นเถ
เบื้อิงหน้านั้นเถิด
ด พุทธกุณัง
พุทธกุณัง
ธัมมกุณัง
ธัมมกุณัง
สังฆกุณัง
สังฆกุณัง
พุทโธเมนาโถ
พุทโธเมนาโท
ธัมโมเมนาโถ
ธัมโมเมนาโท
สังโฆเมนาโถ
สังโฆเมนาโท
พุทธ รัตนัง
พุทธรัตนัง
ธัมมารัตนัง
ธัมมารัตนัง
สังฆรัตนัง
สังฆรัตนัง
อาหังยาจามา
อาหังยาจามา
ปิณฑิปตาน
มิบิปตานิ
ิ ติปาภิขัง
ติกาภิขัง
ติปาโภจนัง
ติภาโพสนัง
ติปาสุขัง
ติภาสุขัง
ภาวันตุโน
ภะวันตุโน
พวกขน้อยทั้งหลาย
พวกขน้อยทั้งหลาย
โยขันเขา
นอขันเขา
ขึ้นเนื้อหัว
ขึ้นเนื้อโห
ขอใส่บาตร
ขอใส่บาตร
แก่พระสงฆ์เจ้า
แก่พระสงฆ์เจ้า
เพื่อหือเป็นดาน
เพื่อหือเป็นตาน
ส่งถึงดวงวิญญาณ
ส่งถึงดวงวิญญาณ
ท่านผู้มีพระคุณทั้งหลาย
ท่านผู้มีพระคุณทั้งหลาย
มีบิดามารดาเป็นต้น
มีบิดามารดาเป็นต้น
และสรรพสัตว์ทั้งหลาย
และสรรพสัตว์ทั้งหลาย
และแก่ดวงวิญญาณ
และแก่ดวงวิญญาณ
แม่ขันแก้ว
แม่ขันแก
แซ่สิ่ง
่ แซ่สิ่ง
ที่ได้ถึง
ที่ได้ถึง
อานิจกรรมไปสู
อนิจ่จากรรมไปสู่
ปรโลกเบื้องหน้านั้น
ปรโลกเบื้องหน้านั้น
ขอหือดวงวิญญาณ
ขอให้ดวงวิญญาณ
ของแม่ขันแก้ว
ของแม่ขันแก้ว
แซ่สิ่ง
แซ่สิ่ง
จงมาสาธุ
จงมาสาธุ
อนุโมทนา
อนุโมทนา
หับเอา
หับเอา
ส่วนบุญกุศล
ส่วนบุญกุศล
ส่วนนี้
ส่วนนี้
เมื่อโมทนา
เมื่อโมทนา
หับเอาแล้ว
หับเอาแล้ว
ขอหือพ้น
ขอหือพ้น
จากทุกข์ทั้งปวง
จากทุกข์ทั้งปวง
และขอหือสำเร็จ
และขอให้สำเร็จ
ประโยชน์
ประโยชน์
ตามที่ตน
ตามที่ตน
ปรารถนานั้น
ปรารถนานั้น
ทุกประการ
ทุกประการ
ขอพระพุทธจงจำ
ขอพระพุทธจงจำ
ขอพระธรรมจงแจ้ง
ของพระธรรมจงแจ้ง
เทวดาทุกแห่ง
เทวดาทุกแห่ง
แจ้งทั่วทิศา
แจ้งทั่วทิศา
นิพพานาปัจจโย
นิปายาปัจจโย
โหนตุ
โหนตุ
สาธ
สาธุ
ุสา
สาธุสาธุอนุโมทามิิสาธุ
ธุสาธุอนุโมทาม ธัมมาสวนากาโลยัมภะดันดาธัมมาสวนากาโลยัมภะดันดา ธัมมาสวนากาโลยัมภะดันดามหามังคลาสุตังอาราธนังกโรมาสาธุโอกา
มาสาธุอาสา
สา
เนาะ
นะโมตัสสะภะคะ
ต่อไปสิได้ไป
ขอเชิญเจ้าศรัทธาที่เป็นลูกหลาน
ถ่ายทำใส่บาตรเด้ อสาธุสาธุ
แม่